ที่ดินเนื้อที่ 247 ไร่ เพื่อการเกษตร พื้นที่ประมาณ 125 ไร่เศษ มีการปลูกไร่อ้อย ข้าวโพด มันสำปะหลัง เพื่อเป็นการรักษาหน้าดิน และอีก 122 ไร่ ปลูกสวนไม้สักทอง จำนวน 14,450 ต้น ขายพร้อมที่ดินซึ่งปัจจุบันมีอายุ 21 ปี ได้จดทะเบียนสวนป่าเรียบร้อยแล้ว ที่ตั้งของที่ดินมีถนนลาดยางสองเลนด้านหน้า มีสาธารณูปโภค ไฟฟ้า ประปาหมู่บ้าน ซึ่งห่างจากภูกระดึงประมาณ 30 กิโลเมตร ห่างที่ตั้งอำเภอผาขาวเพียง 5 กิโลเมตร ตั้งอยู่ตำบลโนนปอแดง อำเภอผาขาว จังหวัดเลย สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม 081 994 1073 นายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์
Surely I'll do the same. Come finding mountain holes. We got too close to the flame.